วันนี้เราก็จะมาคุยกับ Siri กันอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาจีบ Siri นะ รอบที่แล้วเป็นคนอยู่ดีๆไม่ชอบกลายเป็นนกเฉยเลย วันนี้เนี่ยผมก็จะมาคุยกับ Siri โดยใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษแบบธรรมดาเนี่ยมันธรรมดาเกินไปครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะใช้สำเนียงไทยในการคุยด้วย ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยลอง search คำว่า speak with Siri ใน YouTube นะครับ คุณก็จะเจอชาวต่างชาติหลายคนเนี่ยที่เขาทำคลิปคุยกับ Siri โดยใช้สำเนียงของพวกเขาเอง ซึ่งมันจะมีบางสำเนียงนะครับที่ Siri เนี่ยฟังไม่รู้เรื่อง มันก็เลยเกิดเป็นคำถามของคลิปนี้ครับว่า Siri เนี่ยฟังสำเนียงไทยได้หรือเปล่า อยากรู้ใช่ไหม ไปรับชมกันเลยดีกว่า มา intro ขยันไม่มาอย่างวะ เฮ้ย มาดิ intro เออ ดี เอาละครับท่านผู้ชมคำถามที่ผมจะมาถาม Siri ในวันนี้เนี่ยจะเป็น topic เกี่ยวกับประเทศไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไหนๆเราพูดสำเนียงไทยแล้วเราถามอะไรเกี่ยวกับไทยดีกว่านะครับซึ่งวันนี้ผมก็เตรียมคำถามไว้ทั้งหมด 10 คำถามแล้วนะครับท่านผู้ชมคืออันนี้เนี่ยมันเป็นกระดาษรีไซเคิลนะครับอย่าตกใจนะครับว่าผมจะถามอะไรเยอะแยะมาอย่างแรกเราต้องมากล่าวทักทายกันก่อนครับมาเริ่มกันเลย Hello Siri how are you today?
I'm fine. Thanks for asking.
โอเคครับผมมาเปิดได้สวยครับ ฟังผมออกอยู่นะครับ ต่อไปเรามาถามดีกว่านะครับว่า Siri เนี่ยเขามาจากไหนนะครับ Hey Siri, where are you come from?
Wherever you are, that's where I am.
โอเค ก็จริงเขาตอบกลับมาว่า เวลาคุณอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ที่นั่นแหละครับ เออ ก็สมเหตุสมผลครับ ต่อไปเรามาถามดีกว่าครับว่ารู้จักประเทศไทยหรือเปล่า Siri, do you know what is Thailand?
You have two contacts named Dell Thailand. Tap the phone number of the one you'd like to see.
ผมถามว่าเขารู้จักประเทศไทยหรือเปล่า เขาบอกว่ามีเบอร์ Dell Thailand คือผมเนี่ยเคยโทรไปหาบริษัท Dell แล้วผมก็เมมเบอร์เขาไว้เฉยๆ แล้ว คือไม่ได้ตอบตรงคำถามเลยเอาง่ายๆ งั้นต่อไปเราลองถามดีกว่าว่าเขาเคยมาเที่ยวประเทศไทยหรือเปล่าครับผม มา Hey Siri, have you ever been travel to Thailand?
I'm not sure I understand.
ทำไมจะไม่เข้าใจว่าฟังผมออกทุกคำแหม่จ้าเฮ้ยอย่างน้อยตอนนี้เขายังฟังเขายังแบบเออเขายังฟังถูกอยู่นะครับ งั้นเราลองมาถามอะไรที่มันยุ่งยากขึ้นดีกว่านะครับ งั้นเราจะถามว่าอะไรเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยกันนะครับท่านผู้ชม มา Siri, do you know what is the capital city of Thailand?
Bangkok is the capital of Thailand.
Yes เขารู้ครับว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของเราครับผม ต่อไปเราถามเรื่องเกี่ยวกับอาหารดีกว่าครับ ต้องอาหารนี้เลยครับพลาดไม่ได้ แกงเขียวหวานนะครับผม เดี๋ยวผมจะถามว่าเขาเคยกินหรือเปล่านะครับ Hey Siri, have you ever eat the green curry? เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Okay, I found this on the web for how do you ever eat dick in 30.
เฮ้ย เขาดันฟังผิดนะครับ ดันฟังว่าเคยกินหรือเปล่าผมแบบเฮ้ยเครียดเลยครับ ไอก่อนหน้าเนี้ยถ้าฟังผิดนิดๆหน่อยๆผมไม่ว่านี่มันฟังเป็นคนละความหมายกันเลย งั้นต่อไปเราลองถามดีกว่าครับว่าเขาอยากไปเที่ยวพัทยาหรือเปล่า มาถามกันเลย Siri, do you want to go travel to พัทยา
I try to be satisfied with what I have.
พาเอล่าอะไรแล้วพัทยาโอ้ยฟังผิดอีกแล้วนะครับโอเคถ้าหากว่าอาจจะฟังไม่ออกโอเคคำถามต่อไปครับต้องถามดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยอากาศในเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับงั้นผมว่าลองถามของจังหวัดนนทบุรีแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่นนทบุรีอยู่นะครับWhat is the weather in นนทบุรี ไม่ใช่นนทบุรี
Here's the forecast for Nan for today.
น่านเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้จังหวัดน่านปะเดี๋ยวผมขอลองเช็คดูดิโอเคครับรู้สึกว่าตัว weather เนี่ยมันจะโหลดไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมงั้นเราไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยผมเคยสงสัยนะครับเพราะว่าเพื่อนผมเคยบอกว่าสาวเชียงใหม่เนี่ยสวยมากครับเราจะมาดูกันครับว่า Siri เนี่ยเขาคิดยังไงกับสาวเชียงใหม่นั่นเองนะครับผม มาลองถามดีกว่า Hey Siri do you think เชียงใหม่ girls are beautiful?
It's your opinion that counts, Therathap.
ไม่ได้ตอบตรงคำถามผมเลย <laughs> คือสิ่งที่เขาได้ยินเนี่ยเขาได้ยินอารมณ์ประมาณว่าโชว์ผู้หญิงเนี่ยสวยหรือเปล่าผมก็แบบ ไม่ได้ถามนะคำถามสุดท้ายนะครับผมจะถามเขาว่าอยากฝากบอกอะไรกับคนไทยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมาเป็นการปิดท้ายคลิปที่น่าจะงดงามอยู่นะครับเรามาดูกันครับว่าเขาจะตอบอะไรกัน Hey Siri what do you want to tell to Thai people?
I have very few wants.
โอ้ได้ยินคนละอย่างกันเลย คือผมถามว่าอยากบอกอะไรกับคนไทยหรือเปล่าแล้วเขาตอบว่าซึ่งเขาได้ยินว่า อะไรเนี่ยต้องการอะไรอะไรเกี่ยวกับนิทานอะไรเกี่ยวกับคนนี่แหละซึ่งแบบ ไม่ตรงเลยอะไม่ตรงสิ่งที่ผมพูดเลยแต่ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงหมดคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมถ้าหากท่านผู้ชมชอบตัวของคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมกันด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปอะไรกันต่อนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอย่าลืมแชร์ตัวของคลิปนี้เนี่ยไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนเนี่ยยังสงสัยนะครับว่าแบบเอ้ย Siri เนี่ยมันฟังสำเนียงไทยได้หรือเปล่านะครับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะบอกพวกเขาได้นะครับว่า Siri ฟังสำเนียงไทยได้หรือไม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงขออำลากันเป็นเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทุกๆวันศุกร์ตอน 4 โมงเย็นและเสาร์อาทิตย์ตอน 9 โมงเช้าครับผมโอ้โหผมทำนิ้วก้าวไม่ค่อยได้มันเก่งอะโอเคไม่เป็นไรช่างนิ้วผมเพิ่นละกันงั้นเอาเป็นว่าผมไปแล้วสวัสดีครับ